สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกกระจักครับ ออกมาหน้านะครับมื้อนี้กำลังเดินทางออกมาหน้านะครับ ประมาณสามกิโลเนี่ยแหละครับพี่น้อง เออ <laughs> เนี่ยครับมาฮอดแล้วครับฮอดประตู ประตูคอกนะฮะประตูหน้าเฮานี่แหละนะครับผม เปิดประตูได้บัดนะครับผม เออ นี่แหละครับบริเวณหน้าเฮานะครับ
ไปไปลูกไปไปไป
พื้นที่ น้องบุญรอดก็คอยต้อนรับ <laughs> เออนะครับน้องบุญรอดนอนหน้านะครับเฝ้า
ขอมา
เฝ้างัว เฝ้าสวนนะครับนอนอยู่หน้านี่แหละ ก็ได้แนวมาฝากมาตอนเพิ่นนะครับ เออเนี่ยมื้อเช้ามาเกียเพิ่น นะฮะ มากินข้าวกินข้าวบานนี่บุญรอด มามามา
อัน
เออคักหลายนะครับหมาหลงครับผม <laughs> ในฮักได้เลี้ยงไว้นะครับ
อยู่ในป่า
คือสิใหญ่ส่ำนี้ล่ะเพิ่นคือสิบ่ใหญ่ไปกว่านี้ดอกติ พันเตี้ยพันน้อยนะครับผม บุญรอดกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับมาเอางัวออกคอกนะครับพี่น้อง เอางัวออกคอกครับบรรยากาศในคอกงัวเฮานะครับ ไปไป ยามมื้อเช้าครับผมยามมื้อเช้าไปลาออกไปลูก เออ
ขาขาลูกขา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 
ระวังระวังขานั่น เออเอาค่อยไปลูกหลาค่อยไปค่อยย่างเด้อยามมื้อเช้าเด้อขาจังอยู่ <laughs> เออ หมดแล้วครับอีกคอกนึงแล้วก็ยังอีกคอกนึงนะครับผม
ไปละ
มางัวออกคอกมาเฮ็ดภารกิจอยู่หน้านะครับยามมื้อเช้า มาหาหมู นะครับพาพี่น้องเลาะทุ่งจะข้าวนะครับพาพี่น้องไป เบิ่งไก่นะครับเป็นไก่ไข่ของพ่อใหญ่แขกเพิ่นนะครับผม เออบรรยากาศเถียงเฮานะครับเถียงนา นะครับ อยู่ทงอยู่หน้านะครับมีความสุขอยู่ทงอยู่หน้านี่แหละ สิไปทางไหนล่ะนี่คือออกกันอยู่นี่บาดนี่ <laughs> งัวกระไดนะครับ
เฮ้ย
มีหลายตัวอยู่ครับพี่น้องกำลังสิพี่นะครับผมช่วงนี้
เฮ้ย
นะครับเพิ่นได้กินหญ้ากินอยู่ นะฮะมีหม่องปล่อยหม่องเลี้ยงกันหลายเติบอยู่งัวกระไดเนาะ นะฮะ กำลังพี่ตอนนี้มาออกกันอยู่หัวนี่ละบ่จักหม่องสิไปนะครับจักหน่อยมันก็สิออกไปหากินละ เออหาเลี้ยมไปนี่ล่ะตามธรรมชาติตามวิถีชีวิตของเขานะครับผม เลี้ยงอันใดก็ฮักอันนั้นนะครับ <laughs> งัวเฮามีหลายตัวอยู่ครับตัวแดงๆจึงคืงอยู่นะครับ เออนะฮะ ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมในเด้อนะครับหมวดวุฒิหรือคนไทโคกครับ
อ่ะอ่ะ
ไปไปหากินของเราไปหากิน อย่าสิหมุนหัวหมุนสวนเด้อ เออ ผู้แม่ก็พาลูกไปนะครับพุ่นละ ลงทงลงทาไปพุ่นละนะครับ มาเกียหมูได้บานเนี่ยนะครับเกียหมู เนี่ยครับได้น้ำมวกมา
รอด รอดได้
อ่า บุญหลอดก็มานำ <laughs> ได้น้ำมวกมานะครับได้น้ำมวกมาเกียหมูแม่พันธุ์นะครับ
เหมือนอะไรไหมเหมือน
เออเกียหมูให้อาหารให้ น้ำก็เป็นน้ำมวกเขานี่แหละมันจังหอมนะครับหมูแม่พันธุ์ เออ
อืม ทำ
นี่แหละครับสภาพ
กิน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 
ชีวิต ชนบทบ้านเฮานะครับ มีหยังก็เฮ็ดไปนะครับช่วงนี้ บ่ได้เข้าเวรเข้ายามก็ออกมาหน้านี่แหละผมก็ได้เนาะนะครับ เออไก่กับหมา <laughs> กับน้องบุญรอด <laughs>
ออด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 
หลังจากเกียหมูแม่พันธุ์เรียบร้อยแล้วก็สิมาเกีย หมูขุนนะครับพี่น้องหมูขุนนะครับ อ่า เบิ่งบริเวณสางเฮาซะก่อนน้ำหลาย
ลาละลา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 
คือเก่านะครับปลาก็หลายบ่อนยุ่มยับยุ่มยับอยู่ปลาก็หลาย หมูขุนก็หมุนถังซะก่อนนะครับเบิ่งถังเบิ่งน้ำเบิ่งอาหารเพิ่นนะครับเรียบร้อย
ออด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 พ่อเบิ้งพ่อเบิ้งพ่อเบิ้ง
นะครับพี่น้อง นอนดีปานยังยามมื้อเช้า <laughs> เออ ยามมื้อเช้าครับพี่น้องหมูกำลัง นอนนะครับยามมื้อเช้าไปปลุกเพิ่นนะครับก็เทอาหารให้กินจั่งซี้ล่ะ นะครับ เป็นบรรยากาศเป็น
นะ
วิถีชีวิตบ้านๆเฮานะครับ
กินดูละกิน
การใช้ชีวิต ชนบทนะครับอีสานบ้านเฮาทางยโสธรนะครับพี่น้องครับ เออ ภารกิจอยู่หน้าครับมื้อนี้นะครับภารกิจอยู่หน้า
เอาหน่อยไหม นี่มาทางนี่
ให้พี่น้องได้เบิ่งภารกิจของผู้ขา <laughs> หมวดวุฒิหรือคนไทโคกครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้แก
ตอนนี้กำลังเกี่ยวหมูอยู่นะครับผม เบิ่งทุกคอกนะครับอาหาร น้ำ นะฮะ โดยเฉพาะหมูน้อยนะครับพี่น้องโดยเฉพาะหมูน้อยก็ ต้องเบิ่งระบบขับถ่ายเพิ่น
อย่ามากวนอย่ามากวน
นะฮะ ต้องให้น้ำเพิ่นนะครับ เออ บุญหลอดก็มามักแท้ๆมักมาเล่นน้ำหมู ให้น้ำเพิ่นจั่งซี้แหละครับหมูน้อยเฮาให้เพิ่นกินน้ำเพิ่นยังกินจูบน้ำบ่ทันเป็น ก็เอาใส่ห้างน้อยจั่งซี้ล่ะให้เพิ่นกินเนาะ นะครับ ก็ต้องเบิ่งทุกโตเลยนะครับเช็คเบิ่งทุกโต ว่ามัน ปกติบ่นะครับผม อ่า แล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งสวนได้บาดนี่เป็นสวนสวนครัวนะครับเป็นพืชผักสวนครัวปลูกไว้นี่ละ นะครับพืชผักสวนครัวมี กระเทียมมีหอมบัว สิเฮ็ดเป็น อ่าเป็นคันแท่ ทองคำนะครับหม้องนี้ ปลูกต้นยางเออ บุญรอดก็มานำคือเก่านะฮะ <laughs> ปลูกต้นยางเลยนะครับบ่ทันได้พอปีดอกนะครับพี่น้องเขาจะได้ สี่เดือนห้าเดือนนี่แหละนะครับ
ปิ้งสิ้นหลอดหลอด
เรียบร้อยแล้วก็มาปิ้งซี้นหลอดได้บาดนี้ เฮ็ดแนวกินง่ายก่อนครับผม บุญรอดก็นั่งเฝ้าปิ้งซี้นหลอด <laughs>
นี่แหละนี่แหละ มันรอดนี่ละ
เทกหีบเด้อบุญรอดเด้อ
มันรอด
เออ
หลอดครับปิ้งสิ้นหลอดครับ
อย่าขาบหีบแลนเด้อ <laughs> ปิ้งซี้นหลอดครับพี่น้องมาเด้อกินข้าวนะครับปิ้งซี้นหลอดแซ่บๆนะครับ นี่แหละดังไฟถ่านเฮานี่แหละ อยู่หน้าเฮานะครับพี่น้อง เออ หอมๆแซ่บๆนะครับปิ้งซี้นหลอดว่าซั่นเพิ่นว่า อืมแต่เก่าก็สุขี้เถ้าโลดแล้วซี้นหลอดเนาะ กินนำกันบ่รอดก็ได้กินนำอืม อย่ากินแต่กับเด้มึง <laughs> กินข้าวใส่น้ำเด้ว่าซั่นสิเป็นเป้าว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> แล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งไก่นะครับผมเพิ่นเลี้ยงไก่นะครับเป็นฟาร์มของ พ่อแขกนะครับผมเพิ่นพามาเบิ่งไก่ เป็นไก่พันธุ์ไข่เพิ่นนะครับผม ไก่พันธุ์ไข่ได้พี่น้องเด้อ
อันนี้อันนี้
คอกนี้ยังบ่ทันได้ไข่ดอกครับผมจะเอามานะครับ เออ
เนี่ย
เบิ่งลักษณะการไก่กำลังสิไข่ก็คือจังซี่นะครับผม เพิ่นสิยืนกอจ้ออยู่นะฮะ นะฮะ อันนี้คือ การเลี้ยงของเพิ่นนะครับคอกนี้มีห้าสิบโตนะครับพี่น้องห้าสิบโต
ไหนไหนพวกที่ไข่แล้วนะ
หอมต่อมาครับบอนไข่แต่ก็เริ่มสิไข่แล้วล่ะนะครับพี่น้อง
นี่หาสิบโต
เออ นี่นะครับ เป็นไก่พันธุ์ไข่เพิ่นนะครับ
ยาอะไรบ้างใส่ยาอะไรบ้าง
ให้อาหารอาหารให้น้ำ
เป็น
น้ำต้องไปใส่ยาตลอดเด้อพี่น้องเด้อนี่ใส่ยาตลอดนะครับเป็นยา
วิตามิน ใส่น้ำประจำ
อีหยังดอกมาจากบริษัท
นี่ถังอาหาร
มาจากโรงงานเพิ่นมาจากฟาร์มไก่เพิ่นนั่นแหละนะครับเพิ่นเอามาให้เนาะ นะครับอันนี้คือเหล้าไก่เพิ่นนะครับนี่ครับตัวยา
วิตามิน
เอ่อตัวยา
นา
นาโนวิทประสันวานะครับ
ไม่ใช่ของเขาเขาเขาจะเป็นไอ้
ยานาโนวิทใส่กับ
สีซองสีแดง
น้ำให้ไก่กินนะครับใส่ไว้ตลอดเลยนะครับ
อันเดียวกันนี่แหละแต่ว่ามัน
จากบริษัทเขาเลย
เป็นวิตามิน นะครับ
คุณค่า
เป็นวิตามินเป็นเกลือแร่แล้วก็
นอกจากอาหารแล้วใส่อะไรบ้างอ่ะมีผักให้กินไหมมีผักไหม
เป็นยาป้องกันโรคนะครับผม หา หลังจากมื้อนี้แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่ง
ผักบุ้งผักอะไรไปเอาได้อยู่สวนได้
ไก่อีกคอกหนึงนะครับซึ่งมันคนละรุ่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับอีกคนละรุ่นนะครับ
เอามาให้ไก่เนี้ย เอาอะไร
เป็นรุ่นที่ไข่แล้วนะครับผม เออ
อาหารเม็ดใหญ่
ปิดประตูหัวซะก่อน <laughs> ปิดประตูคอกซะก่อนนะครับ นะฮะ
โอ้เอาเอาหัวอาหารหมูบ่
มันก็สิพาไปเบิ่งไก่อีกรุ่นหนึ่งนะครับอ่ะพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ
ไปเบิ่งส้มไป เพิ่นไข่แล้วเพิ่นไข่แล้ว
นี่แหละครับฟาร์มไก่เพิ่นนะครับ
เราเลี้ยงหมูป่าตัวนี้ไหม
ก็สิมาพ้อหมูป่าด้วยบาดนี่
อ่าหมูป่าก็มีหมูป่าก็มี
อ่านี่แหละหมูป่าเพิ่นนะครับเพิ่นเอามาเลี้ยงไว้
อ่าของไผมาแต่ไสนี่
อ่าหมูป่า งามๆอยู่ครับแม่สาวมาทำแม่สาวนะครับผม มีตัวเดียว <laughs>
กล้วยเปิดสอบกระสอบแล้วเห็นตาแววๆอยู่ว่าซั่น
เออ เออ
โอ้ย
นี่แหละครับ
เลยเอามาให้พ่อเลี้ยงซ้ำ
งามครับหมูตัวนี้
เลี้ยงไว้บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
ตัวนี้ตั้งแต่ตัวน้อยๆตัวนี้
นะฮะ ตั้งเป็นสาวหน่อยนี่แหละ
แต่ตัวลูกแก
<laughs>
ช่วงกฐินนี่
มันม่านตัวนี้
ออกจากหมูป่าแล้วก็
ตัวเติงเนาะ
บ่อ๋อ
แต่ก่อนคอกมันนี่เพิ่นเลี้ยงหมูขุนได้ครับพี่น้อง
ไข่เรียบร้อยแล้ว
นะครับเพิ่นบ่มีหมูขุนแล้วเพิ่นบ่ได้ลงแล้วก็
ก็ใส่
เอาหมูป่ามาเลี้ยงเนาะตัวนึงนี่ล่ะ
ไว้ตลอดเนาะ น้ำก็
อันนี้เป็นไข่พร้อมไข่แล้วนะครับเพิ่นไข่แล้วล่ะเก็บไข่แล้วนะครับ
น้ำตลอด
ก็ให้ลักษณะเดียวกันครับอาหารให้น้ำ
หา
นะครับให้ตลอดเลยมียาบางหันละนะครับให้ให้กินตลอด
มีไข่ มีจากตัวครับเนี่ย
นะครับมีจักตัวดอกอยู่นี่สามสิบหรือยี่สิบตัวนี่ละประมาณนี้ละนะครับผมเป็นไก่ไข่นะครับไก่ไข่
ตัว ประมาณวันละ สิบหก เนาะ สิบหกสิบเจ็ดเนาะ
ซึ่ง ไข่แล้วนะครับซึ่งนี่ไข่แล้วสามารถเก็บไข่ได้แล้วเนาะ
อ๋อ
นะฮะ
ต่อวัน
มันก็สิไข่อยู่
เขาจะไข่ช่วงไหนครับ
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ดูได้ยัง
เออสมมติว่าไก่อยู่
อ๋อ
อันนี้เป็น
ดูไข่นะครับดู
หมองไข่เพิ่นนะครับ
โอ้นี่ดูไข่
นี่เพิ่นเฮ็ดหั่งไว้นี่นะครับหมองไข่เพิ่น้
โอ นี่มีไข่แล้วครับนี่
เออ
มีไข่แล้วเด้อมีไข่แล้วเด้อ
เนี่ยครับ ไข่งามเลยนะครับแดงองตรงนะครับไข่เพิ่น
งามเนาะ ไข่งามไข่สวยนะครับไข่ใหญ่ดี
เอ่อเฮ็ดหั่งไว้เพิ่นไข่อย่างดี
อาหารดี
นะครับพี่น้อง
<laughs>
เปลือกแข็งหนานะครับ
อาหารดีการดูแลดี
ไข่หน่วยใหญ่
สัตวะ
นะครับอาหารเฮานี่แหละ <laughs> เอ่อ
บา เออการดูแลดี
พาพี่น้องมาภารกิจอยู่หน้านะครับพาพี่น้องมาเบิ่งไก่ไข่นะครับผม
อารมณ์ดีด้วย
สำหรับที่นี่พี่น้องโชคดีมีความสุขครับ
ครับ
สวัสดีครับ